กลับมาแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันต่อกับลูกเกดนะคะ และนี่คือช่วงที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าเรามีนัดกับเจ้าของพื้นที่หน้าหนึ่งนะคะของ I AM SIAM News ของเราตอนนี้เธอนั่งอยู่ข้างๆเกดแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโรส ศิรินทิพย์ค่ะ จ้าเอ๋ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นี้เดินเข้ามาก็เห็นมีแฟนๆนะคะมายืนให้กำลังใจกันอยู่วันนี้
มีประมาณ3 ล้านคนแต่ว่าบอกเขาว่าไม่เป็นไรนะห้องเล็กเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะก็เลยนี่เป็นผู้โชคดีนะคะ
ใช่ใช่
ส่วนหนึ่งจาก 3 ล้านคนอ่ะวันนี้เดี๋ยวให้ทักทายนะคะแฟนๆที่ดูอยู่ที่บ้านแล้วก็ที่นี่ก่อนเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ สวัสดีชาว Channel V ทุกคนนะคะโรส ศิรินทิพย์นะคะก็ทักทายว่าอะไรดีช่วยดูกันจนจบด้วยนะคะ
1 ชั่วโมงเองนะโอเค ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ ตลอดช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องโรสจะมาไขข้อข้องใจทุกๆพาดหัวข่าวในหน้าหนึ่งของ I AM SIAM News ของเราเลยนะคะอ่ะพาดหัวข่าวแรกเลยนะคะ ต้องเป็นคนที่เคลียร์ทุกพาดหัวข่าวนะพาดหัวข่าวที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าโรสกับคอนเสิร์ตใหญ่เป็นมายังไงรอเจ้าตัวเผย จริงๆเราต้องบอกว่าเคยมีโอกาสสัมภาษณ์เราเจอกันก็ค่อนข้างบ่อยเนาะแล้วก็จะเป็นโปรเจกต์พิเศษทำงานกับคนโน้ตเป็นแขกรับเชิญให้กับคอนเสิร์ตคนนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะประมาณ ใช่ค่ะ
และพอเป็นของตัวเองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ อ้าวซึ้ง
ก็ดีใจค่ะก็ข่าวนี้เป็นความจริงนะคะแล้วก็
อืม ข่าวนี้เป็นความจริง
ใช่ข่าวนี้เป็นความจริงนะคะไม่ปฏิเสธเลยนะคะเราจะมีคอนเสิร์ตแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มดีใจ
ค่ะ
น้ำตาไหลพรากๆนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนมาเจอกันมาดูคอนเสิร์ตนี้ว่าจริงๆแล้วโรสเป็นคนแบบนี้ค่ะ
อืม <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยแฟนๆเองก็ต้องรู้สึกเหมือนกันแล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ดีใจ นะคะ
ใช่ก็เซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าหลายๆคนได้เห็นโรสในแบบที่
ค่ะ
คนอื่นไม่เคยเห็นกันมาบ้างอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ในคอนเสิร์ตนี้จะได้เห็นหลายสิ่งที่โรสไม่เคยทำ
อืม
เลยตั้งแต่เกิดมา
อือหือ
ไม่เคยทำเลยอะ
ไม่เคยทำสิ่งนี้เลยเช่นมีแบบอย่างเช่น
บอกไม่ได้เลยถ้าบอกแล้วจะไม่เซอร์ไพรส์คื
<laughs>
อเรียกว่าหลังคอนเสิร์ตจะทำอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้คิดว่าไม่น่าจะทำแล้วล่ะ
อืม อุ้ยตายแล้ว
จริงๆ
ต้องเคลียร์คิวให้ว่างนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีบัตรคอนเสิร์ตมาแจกด้วยต้องส่ง SMS มา หัวข้อ SMS ของเรานะคะ คราวนี้มาต่อกันที่พาดหัวข่าวที่ 2 กันต่อเลยนะคะ Rose More Feel ค่ะ จะมากมายหลาย feel ขนาดไหนต้องดู ทำไมถึง more feel แสดงว่าต้องมีแบบหลายความรู้สึกหลากอารมณ์ในวันนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเพราะว่า คนทั่วไปเนี่ยค่ะที่ไม่เคยเจอโรสเลยเนี่ยฟังแต่เพลงก็จะต้องคิดว่าแบบโรส ศิรินทิพย์เธอคือผู้หญิงที่ จริงจัง
อืม
และเศร้ามากเธอจะต้องมีอารมณ์เดียวเท่านั้นคืออารมณ์
ใช่
ร้องเพลงนิ่งๆใช่แล้วก็
เศร้า อืม
ถ้าเธอมีคอนเสิร์ตเธอจะต้อง ฉันเอาหมอนไปดีกว่าฉันน่าจะหลับได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยจะบอกว่าคอนเสิร์ตนี้มีมากกว่าหนึ่ง feel นะคะมีมากกว่าอารมณ์ เศร้าคือจะต้องมีอารมณ์สนุกสนานจะต้องมีอารมณ์ โอ้เยอะ
อืมเยอะคือแน่นอนแหละนอกจากจะมีอารมณ์ที่แบบคุ้นเคยก็คือแบบ
ใช่เยอะ ใช่
เศร้า
ใช่ค่ะใช่
ก็ยังมีอารมณ์สนุกด้วย
ใช่แน่นอนคือด้วยความที่จริงๆเราโรสก็เป็นคน สนุกไหมอ่ะ
จนเป็นคนสนุกไหมคะ
สนุกไหมสนุกก็ได้ต้องถามคนอื่นเวลา
สนุก เออหน้าตาเหมือนแบบสนุกก็ได้อะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่แน่ใจเลยอ่ะนี่เดี๋ยวคนเขาไม่ซื้อกันเอาใหม่รถเขาสนุกไหมคะ
<laughs> สนุกก็ได้ สนุก
จริง
เขาตลกใหญ่เลย
ใช่ถ้าหัวเราะเห็นไหม
ก็มีอารมณ์สนุกด้วยเพราะฉะนั้นเพลงเดี๋ยวก็ต้องสนุกเต้นได้
ใช่ ใช่เต้นได้เต้นได้
เต้นไหม
มีบ้างมีบ้างจะต้องมีบางเพลงที่มีการ สนุกสนานมากกว่าเพลงอื่นเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ อืม
อยากจะให้ไปรอดูกันในคอนเสิร์ตจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่า ถ้าพลาดไปเนี่ยคือมันจะมีบางช็อตที่จะไม่ได้อยู่ใน DVD ด้วย
ค่ะ
อ๋อ
<laughs> เพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดนะคะจะมีประมาณกี่ชั่วโมงคะระยะเวลาของคอนเสิร์ต
<laughs> ใช่ค่ะ ตอนแรกคิดไว้ว่าประมาณ
สาม
3 ชั่วโมงแต่ว่าไม่รู้จริงๆว่า
อืม
มันจะไหลไปถึงแค่ไหนกันนะคะก็จะพยายามไม่ให้นานเกินไปเพราะว่าเดี๋ยว
ค่ะ
กระดูกกระเดี่ยวจะ ไม่ดีกันขึ้นมานะคะ
<laughs> เพราะจริงๆแล้วเพลงเนี่ยมีเยอะนะตั้งแต่ปี 2547 นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะประมาณ8 ล้านเพลงตอนนี้ที่ออกมาสู่ท้องตลาดนะคะ
8 ล้านกว่าเพลง <laughs> นะคะก็ต้องคัดเลือกนิดนึงแหละ
ใช่ใช่ใช่จะให้ร้องหมดก็คงแหมลดร้องได้แต่คนฟังจะ
เอาก็ไม่แน่ฟังอ่ะเขาบอกฟังได้
อะไรอย่างเงี้ย ฟังได้โอเค
โอเค <laughs> อ่ะพาดหัวข่าวที่3บ้างค่อนข้างเข้มข้นขึ้นมานะคะเขาบอกว่าคอนเสิร์ตใหญ่ของโรสจะจัดเต็มขนาดไหนงานนี้เราโรสเคลียร์ด่วนแขกรับเชิญเป็นยังไง
รักจริง
มีเพลงไหนพิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพลงพิเศษเนี่ยต้องมีอยู่แล้วแขกรับเชิญเนี่ยตอนแรกเราวางไว้แค่3เบอร์เท่านั้น
3 คนเหรอ
ใช่3คนไหม3เบอร์ดีกว่า3ศิลปิน
ค่ะ
แต่ว่าเราได้มีการแตกตัวเหมือนโมเลกุลอยู่ๆก็มีศิลปินเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆโดยที่เรา
อืม
เหรอ
อืมอืมอืม
<laughs> เพราะว่าคือคนที่เพิ่มขึ้นมาคนแรกเลยเนี่ยคือน้องกิ่งเหมือนแพร
ค่ะ
เพราะว่าเคยไปอัดคลิปด้วยกันแล้วก็ พอน้องรู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตน้องก็แบบน่ารักกันน้องอยากช่วยน้องก็แบบ
อืม
หนูขอขึ้นคอนเสิร์ตด้วยได้ไหมพี่โรสนะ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 อะไรเงี้ยโรสก็แบบ
ค่ะ
ไม่แน่ใจเลยอะกิ่งเพราะว่าคือวางแขกรับเชิญไว้แล้วแล้วก็กลัวเวลามันจะไม่พอจริงนะพี่โรสนะหนูไปฟรีป่ะ
เออว่างขึ้นมาทันทีเลยมีคิว
อืมใช่ใช่คือได้เราว่าได้นะเราว่ากิ่งขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มีเวลา โอเคน้องก็เลยดีใจพี่โรสน่ารักมาก
จริงๆ ใช่จริงๆน้องไม่รู้เลยว่าโดนหลอกอ่ะ
<laughs> แล้วมีใครอีกนอกจากน้องกิ่งเหมือนแพร
<laughs> ก็จะมี ดีเจ
โอ้มีดีเจ
ใช่มีดีเจใน A-Time คนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของฉายา
ค่ะ
อย่าได้แคร์
อ๋อ
รู้ไหมว่าใครรู้ไหมว่าใคร
รู้ไหมคะ
รู้ไหมใคร ดีเจเจแมมใช่แล้วดีเจเจแมมใช่ค่ะ
ดีเจเจแมม ค่ะดีเจเจแมมร้องเพลงเศร้าเหรอ
ก็
หรือว่ามันเป็นเพลงแบบว่าโยกได
เขาก็มีเพลงของเขานะเขาก็มีอยู่เพลงเดียว
้ เพลงประจำเขา
ใช่เขาก็มีอยู่เพลงเดียวแต่ว่า ในคอนเสิร์ตวันนั้นเราก็ไม่บอกหรอกว่าเขาจะทำอะไรแต่ว่า
ค่ะ
ก็จะมีความสนุกสนานแน่นอนแล้วก็นอกจากเจ๊แหม่มแล้วก็จะมี
อ่า ค่ะ
อาจจะมีเพิ่มมาอีกตอนนี้เรายังไม่แน่ใจเพราะว่าอย่างที่บอกมันแตกตัวมันเป็นโมเลกุลออกมาเรื่อยๆมีคนอยากจะมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รอแค่คำประกาศสิทธิ์เท่านั้นคำนั้นแหละ
อืม ค่ะ <laughs>
ถ้าพูดออกมาก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตทันทีเลยค่ะจริง
โอเคเดี๋ยววันนี้ได้รับโทรศัพท์เลย
ๆใช่ใช่
อ่ะพาดหัวข่าวต่อมานะคะหัวข้อข่าวที่4นับ1ถึง100ค่ะสู่การเตรียมความพร้อม Rose More Feel นะคะเป็นยังไงบ้างตั้งแต่โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้เนี่ยความพร้อมนี่ขนาดไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์คะ ทุกอย่างเคลียร์เรียบร้อยคิวแขกรับเชิญสถานที่เพลงรูปแบบ
ใช่ ทุกอย่างเคลียร์เรียบร้อยตอนนี้ก็ เหลือเข้าห้องซ้อม
อืม
ซึ่งดูตารางแล้วเนี่ย
ค่ะ แน่นเอียดเลยแต่จริงจริงๆแล้วมันมีความแตกต่างมากขนาดไหนเพราะว่าจริงๆแล้วคุณโรสเองก็เป็นแขกรับเชิญหลายคอนเสิร์ต
มากจริงๆค่ะ
แล้วก็บ่อยด้วยน่าจะแบบน่าจะชิลไหม
อืมอืม
ต่อให้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของเราหรือว่าไง
ทุกคนก็ ทุกคนก็คิดแบบนั้นว่าแบบว่าโอ๊ยไม่น่ามีปัญหา part ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันมีความเครียดมากกว่านั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราก็กดดันเพราะอย่างขึ้นคอนเสิร์ตคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบได้รับมอบหมายมาแล้วว่าแบบเราซ้อมเพลงนี้นะแล้วก็สคริปต์พูด2บรรทัดนะ
เนาะ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าโอเคเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรก็ไม่มีอะไรเกินกว่านั้นแต่ว่า
<laughs> อืม ค่ะ
พอคอนเสิร์ตตัวเองปุ๊บเราต้องเข้าประชุมตลอดทุกครั้งที่มีการประชุมว่าแบบ
อืม
สคริปต์เป็นแบบนี้โรสโอเคไหม
อืม
ไม่ชอบตรงไหนไหมเปลี่ยนเพลงตรงนี้ไหม โรสอยากให้ตรงนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเราต้องอยู่ในขั้นตอนทุกขั้นตอนแล้วก็
อืม อื ม
คือมันก็เลยกดดันนิดนึงว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราทำไปเนี่ยคนดูจะชอบหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเครียดนิดนึงมันก่อนฝันด้วยแหละ
ฝันเห็นแฟนๆฝันว่า
เครียดมากเลยอะ ฝันว่าขึ้นคอนเสิร์ตเลยโดยที่ยังไม่ได้ซ้อม
อืม <laughs> เก็บไปฝันเลยอ่ะ
จริงๆเครียดมากคือฝันว่าแบบว่าอยู่หลังเวทีแล้วผู้จัดการก็บอกว่าป้ารถออกไปเลย
ออกไปเลยยังไม่ซ้อม
ใช่เครียดมากจริงๆเครียดมากจริงๆ
แสดงว่าเนี่ยแสดงว่ากำลังเครียดจริงๆเลยเก็บไปฝัน
ก็กดดันเล็กน้อยเพราะว่าคืออยากให้มันออกมาดีอยากจะให้แบบแฟนๆชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตแรกถ้าไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
คงไม่มีคอนเสิร์ตสอง
นี่แล้วจริงๆแล้วแฟนๆชอบอะไรอะคะอยากเห็นอะไรในคอนเสิร์ต
เงียบไป
ตอบได้ไม่เห็นหน้าไม่มีการเห็นหน้าพูดได้
เงียบไป <laughs>
อยากเห็นอะไรในคอนเสิร์ตของโรส ศิรินทิพย์คะ
แฟนคลับจะมีการขี้อายมากหน่อยนะคะก็อยากเห็นอะไรเหรอคะอยากเห็นอะไรอยากเห็นอะไร
ขี้อา ยเอามือปิดปา ก ว้า เคยเห็นยังคะ ยังไม่เคยอยากเห็นอะไรอีกคะ
นะหัวเราะหัวเราะหัวเราะ
พูดได้โอ้โหกล้องปิดหน้าอีก
อะไรอ่ะอะไรอะไรมันคืออะไร
อยากเห็นอะไรอีกคะเต้นอย่างเดียว
อยากเห็นอะไร
ตอบได้นะไม่มีใครว่า
อยากเห็นรถ ตีขิมอะไรเงี้ยเหรอหรือยังไง
อยากเห็นเหรอ
ตีกลอง
ตีกลอง
อู้ โอเคอ่ะ
พอได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะตีปุ้ง ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่
ตีอย่างนี้เฉย
กลอง
อย่าเสียงดังสิอย่างเงี้ยเหรอตีเลย
อย่างเงี้ย ก็ได้อยู่นะคะได้ได้ได้
นะ ก็จริงๆเราก็น่าจะมีแบบแฟนคลับน่าจะแบบอยาก่เห็นพี่โรสทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช ใช่ใช่ใช่ค่ะก็
ค่ะ
เราก็เคยถามแหละว่าอยากให้ทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เลือกมาบางอย่าง
ค่ะ
ที่เราคิดว่าน่าจะฮือฮา
โอ้ เดี๋ยวต้องติดตามคอนเสิร์ตครั้งนี้
<laughs>
หัวข้อข่าวสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
แฟนเพลงนี่เรียกร้องหลังจบคอนเสิร์ตนะคะรีบทำงานเพลงด่วน
อ
ต่อเลยจริงเหรอ
ืมก็
ขนาดนั้นเลยไม่ต้องพักเลยไม่ต้องไปแบบฉลองคอนเสิร์ตจบที่ไหนเลย
จริง ไม่คือไม่ใช่ว่าเรียกร้องหลังคอนเสิร์ตจบคือตอนนี้ล่ะค่ะก็เริ่มอัดเพลงแล้วค่ะ
ก็ทำ
<laughs> ควบคู่กันไปเป็นการทำงานพาร์ทไทม์และงาน
ทำ
full-time ไปด้วยกันนะคะก็เริ่มต้นอัดเพลงใหม่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็จริงๆเพิ่งปล่อยซิงเกิลไปเมื่อประมาณไม่ถึงอาทิตย์นี้เอง
ค่ะ
ก็จะเป็นซิงเกิลที่จะแจกในคอนเสิร์ตด้วย
คือเป็นเพลงพิเศษทำขึ้นมาสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ค่ะคือหลายๆคนบ่นมาว่า
อ๋อ
เป็นแฟนคลับโรสจริงๆ แล้วก็เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกเขาก็อยากจะแบบเก็บมันเป็นที่ระทึกเอาไว้ขอบคุณมากค่ะ
ระลึก
เป็นที่ระลึกเอาไว้แล้วก็คือมันเป็นบัตรมันเป็นกระดาษอ่ะเขาก็เลยแบบยังไงยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวเราจะมี
<laughs> ค่ะ
ซิงเกิลเป็น limited edition ให้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมกับลายแทงของโรสด้วยนะคะ
ลายเซ็น
ขอบคุณมากค่ะ ดูว่าจะมีใครแก้ให้เลยฮะ
<laughs>
แจกให้ทุกที่นั่งเท่านั้นนะคะใครที่ซื้อใช่สำหรับใครที่
แจกฟรีนะ โอ้โห
มีบัตร Rose More Feel ก็มารับที่หน้างานด้วย
ค่ะ โอเค ไม่ควรพลาดนะคะ อ่ะซึ่งเพลงพิเศษที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวน้องโรสก็จะโชว์ให้เราได้ฟังกันด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ในช่วงหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นติดตามกันได้นะคะแต่ว่าต้องรอเพลงที่น้องโรสขอเนี่ยจบก่อนวันนี้อยากจะดูมิวสิกวิดีโอเพลงอะไรเป็นพิเศษคะ
จริงๆมันมีประมาณโอ้ 4,900,000เพลงที่โรสอยากดูนะคะแต่ว่า
ค่ะ เวลาไม่พอ
มีเวลาไม่พอจริงๆก็เลยขอเป็นคิดถึงนะของคุณคณิตแก้วค่ะ
ค่ะแพรวคณิตกุล แหมนึกว่าจะเล่นมุกนะคือใครคิดถึงนะ
<laughs> เออจริงด้วย
เป็นคนที่แบบคิดมุกได้ตลอดเวลาไปดูกันเลยดีกว่านะคะกับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะคิดถึงนะ
คิดถึงนะ
คะแล้วก็อย่าลืมส่ง SMS มาด้วยว่า feel นี้แหละต้องเพลงนี้เลยนี่มันต่อเนื่องมาจากชื่อคอนเสิร์ตของน้องโรสนะคะ
อืม
Rose More Feel เพราะข้อ SMS ของเราก็เลยส่งมานะคะว่า
เย่
feel เนี้ยตอนนี้มันต้องเพลงนี้เลยส่งมาถ้าโดนใจน้องโรสเดี๋ยวให้แจกบัตรคอนเสิร์ตไปเลยเดี๋ยวให้เลือกเลยนะคะ
ถึงไม่อยากดูก็ต้องไปนะเพราะแจกบัตรแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาดูแพรวคณิตกุลกันนะคะคิดถึงนะช่วงหน้ามาฟังไลฟ์สดๆกับเพลงพิเศษค่ะ
น้าเป็นใครนะคะ
นั่นน่ะสิคะ
อืม